มาค่ะคนต่อมาร้องเลยค่ะ1 2 3
อุ๊ยอะคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างใน คันหูที่ไรเราขนลุกทุกทีคันหู
มันคันเหลือเกินไปปรับไปเลย กำลังจะจัดกิจกรรมประกวดร้องเพลงนะคะเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มีกิจกรรมประกวดร้องเพลงนี้ขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านักร้องในห้องนี้เนี่ยจะเป็นนักร้องที่เสียงเพราะหรือว่าเสียงเพี้ยน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะตอนนี้เนี่ยผู้เข้าแข่งขันกำลังทยอยเข้าห้องมานะจ๊ะ จะมีทั้งหมดประมาณ20กว่าคนเดี๋ยวขอบอกก่อนนะคะว่าช่วยร้องแค่แบบท่อนฮุกก็พอนะคะไม่ต้องร้องจนจบเพลงมันไม่ทันนะคะช่วยร้องแค่แบบท่อนหนึ่งให้มันเป็นประโยคให้มันได้ฟังเสียงก็พอนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยเดี๋ยวรอบสุดท้ายเนี่ยจะต้องขอคะแนนเสียงกรี๊ดจากท่านผู้ชมด้วยนะคะว่าจะโหวตให้ใคร เป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้ไพเราะที่สุดนะคะ ฮัลโหลสวัสดีจ้าได้ยินเปล่า
ได้ยินค่ะ
พร้อมหรือยังคะนักร้องทั้งหลายพร้อมหรือยังคะกดเลยไหม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะคะ
ได้ เกลเช็คคนก่อน
พร้อมครับพร้อม
เช็คคน โอเคโอเคร้องแค่
หนูยังไม่ได้
ร้อง
ท่อนฮุก
พร้อม
ท่อนฮุกนะท่อนฮุกอย่างเดียวพอตามลำดับเลยนะตามลำดับเลย
พร้อมมาก
ฮัลโหลฮัลโหล test เสร็จหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
โอเคโอเคพร้อมนะทุกคนไปปิดไมค์ไว้เลยปิดไมค์ไว้เลยแล้วเดี๋ยวถึงคิวค่อยเปิดนะฟังพี่อย่างเดียวนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตรงที่ลานประกวดร้องเพลงนะคะอุ้ยดูดินักร้องเพียบเลยอะทุกคนเหมือนกับว่าจะมีคนมาร้องเพลงจีนด้วยนะเนี่ยดูดิ วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะมีนักร้องทั้งหมด20คนด้วยกันนะคะที่จะมาร้องเพลงให้พวกเราฟังในวันนี้ อันนี้เนี่ยเป็นเวทีประกวดแบบทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยสากลเพลงของประเทศไหนก็ได้นะคะเธอร้องได้เลยนะคะแล้วแต่เลยค่ะไม่มีจำกัดนะคะแล้วก็ เรื่องของอายุที่รับเข้าสมัครมาเนี่ยก็ไม่จำกัดเหมือนกันนะคะเวทีนี้เนี่ยขอตัดสินด้วยเสียงร้องและความไพเราะนะจ๊ะ มา ตื่นเต้นจังเลยอะไม่เคยจัดกิจกรรมร้องเพลงแบบนี้ที่ไหนมาก่อนนี่จะเป็นที่แรกและเป็นเวทีแรกนะคะที่มีการประกวดร้องเพลงในเกม Free Fire ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด love ให้ด้วยนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บใครยังไม่ได้กดกดให้เขาด้วยกดไลค์รัวๆส่วนพี่เนี่ยก็จะเป็นกรรมการผู้ตัดสินนะคะและที่สำคัญเลยเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวจะต้องช่วยโหวตด้วยค่ะเดี๋ยวเข้าแถวให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยร้องนะคะมาเลยฮะมาเลยฮะ ตรงนี้เลยค่ะเนี่ยคนที่ยังไม่ถึงคิวให้ออกไปด้านหลังตรงนู้นค่ะ นี่ค่ะนักร้องท่านอื่นๆนะคะคิวที่2คิวที่2มาอยู่ตรงนี้ค่ะคนแรกเนี่ยเขาจะยืนเฉิดฉายอยู่ตรงกลางเวทีตรงนี้เลยนี่คนแรกนี่ยืนร้องเพลงตรงนี้นะคะ ส่วนพี่เนี่ยเป็นกรรมการเอางี้ค่ะนักร้องให้ยืนเป็นหน้ากระดานค่ะนักร้องยืนหน้ากระดานยืนเชียร์ได้เลยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยรู้คิวกับตัวเองกันอยู่แล้วถูกไหมโอเคมายืนเชียร์เพื่อนได้เลยนะคะอุ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะนักร้องกลุ่มนี้ มาเดี๋ยวขอเริ่มกิจกรรมประกวดร้องเพลงกันเลยนะคะเดิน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  นักร้องคนแรกค่ะออกมาได้เลยค่ะด้านหน้าขอเรียนเชิญนางสาวพจนีออกมาค่ะนางสาวพจนีหนูออกมาเดี๋ยวนี้คุณเตรียมเพลงอะไรมาคะวันนี้
เพลงอะไรไม่รู้ค่ะ
อ้าวคุณมาร้องเพลงนี่คุณยังไม่รู้ชื่อเพลงเลยเหรอคะเนี่ยโอเคเดี๋ยวให้รีบแนะนำตัวเองแล้วรีบร้องเพลงแนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
ชื่อมีนค่ะ
โอเคค่ะหนูพร้อมที่ร้องเพลงหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
โอเคหนูร้องได้เลยค่ะ
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบหยุดตึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง
ให้ผ่านเลยค่ะคนแรกผ่านค่ะผ่านไปยืนรอด้านในตรงนี้ค่ะอุ้ยเพราะจังเลยเสียงของคุณพจนีนี่เธอช่างแบบว่าหวานละมุนมากๆเลยนะคะเนี่ยขอเชิญนักร้องคนต่อไปเข้ามาเลยค่ะแนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเจ้า
เจ้าคุณนะคะอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
10
อายุ10 ขวบนะคะโอเคเวทีนี้เราไม่มีจำกัดอายุนะคะโอเคน้องเจ้าคุณร้องเพลงได้เลยครับ
แฟนคุณคอพับ พับพับพับแฟนคุณคอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
โอเคผ่านไปก่อนแล้วกันนะคะไปเข้าไปก่อนค่ะไปเพลงคอพับมาค่ะต่อไปนักร้องคนที่3เรียนเชิญค่ะแนะนำตัวเองเลยครับ
ชื่อต้าครับ
อุ้ยวันนี้คุณต้าจะมาร้องเพลงอะไรคะเนี่ย
เพลงไร้เดียงสา
ไร้เดียงสาเหรอคะเชิญร้องได้เลยค่ะ
ครับ ส่งยิ้มให้ความทรงจำดีๆ ที่มีให้กันในวันที่สองเราไม่มีวันจะคืนกลับมา ส่งยิ้มให้กับความฝันของเราที่เคยตั้งใจจะไปให้สุดปลายฟ้า
ผ่านค่ะผ่านค่ะผ่านค่ะตืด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 ผ่านค่ะคุณต้าคุณผ่านแล้วค่ะ
ฮะ
ผ่านแล้วค่ะ
ใช่เหรอ
กรรมการให้ผ่านแล้วค่ะต่อมาค่ะนักร้องคนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหจะผ่านทุกคนไม่ได้นะนักร้องคนที่4ค่ะคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำค่ะ
คุณน้ำเหรอคะวันนี้คุณมาร้องเพลงในเพลงของอะไรคะ
เจ้าหญิงนิยาย
เจ้าหญิงนิยายเหรอคะเชิญร้องได้เลยค่ะคุณน้ำ
จะดูแลเธอยิ่งเจ้าหญิง ให้เธอเรียกฉันว่าเจ้าชาย คอยดูแลไม่ทอดทิ้ง ขอให้มีเรื่องราวมากมาย อยากให้ความรักเราผูกมิตร แล้วปล่อยให้เรื่องที่ครุ่นคิด เป็นแค่ฝันในนิยาย
ขออนุญาตนะคะคือจะบอกว่าคุณร้องค่อนข้างที่จะผิดคีย์แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเหมือนการอ่านเรียงความนิดนึงนะคะคุณน้ำต้องขออภัยจริงๆค่ะขอโทษด้วยนะคะคุณน้ำไม่ต้องเสียใจไปนะคะคนต่อมาเรียนเชิญเลยค่ะคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อป้องครับ
ชื่อป้องเหรอคะวันนี้จะมาในบทเพลงอะไรครับ
วานเกยตื้นครับ
หวานเกยตื้นเชิญร้องได้เลยค่ะ
ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ฉันไม่เป็นวานที่เกยเตือนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
อุ๊ยเพลงนี้เพลงโปรดด้วยอ่ะผ่านค่ะคนนี้ผ่านค่ะไปเอาเข้ามาด้านในก่อนเข้ามาด้านในก่อนเข้ามาด้านในเข้ามาอยู่ในห้องนี้ค่ะคนที่ผ่านคนต่อมามาเลยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อโต๊ด
น้องโต๊ดเหรอครับโอเคหนูร้องเพลงได้เลยค่ะ
โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผมจากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ ใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกลจะ
น้องโต๊ดพี่ขอโทษด้วยค่ะเสียงผิดคีย์ค่ะน้องโต๊ดพี่ขอโทษด้วยจริงๆมาค่ะคนต่อมาชื่ออะไรครับ
วินครับ
อุ้ย เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ยฉันไม่เคยได้ยินเสียงเธอมาก่อนวันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
เพลงดีดีครับ
ได้เลยครับเชิญร้องได้เลยค่ะคุณวิน
แค่ฉันมีเธอจบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่
กรรมการขออนุญาตคัดทิ้งค่ะคุณวินขอโทษด้วยค่ะมาค่ะคนต่อมาร้องเลยค่ะ1 2 3
อุ๊ยอะคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรเราขนลุกทุกที
มันคันเหลือเกินไปปรับไปเลยมาค่ะคนต่อมาค่ะมาค่ะยืนเรียงเลยยืนเรียงเลยด่วนๆเลยขอย่อลงมาหน่อยนะคนที่ยังเหลืออยู่อ่ะร้องเลยค่ะคนนี้ใช่ไหมร้องเลยค่ะ1 2 3
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจ ฉันไป ย่ำยี
ผ่านค่ะผ่านค่ะไปเลยค่ะถึงคิวใครแล้วอ่ะถึงคิวใครแล้วอ่ะงั้นคนนี้ร้องค่ะชุดนักเรียนเปิดมาแล้วร้องเลยค่ะ1 2 3
เธอดูน่ารักกว่าใครต่อใครที่ฉันเคยได้เจอเธอดูสดใสกว่าใคร
ผ่านค่ะคนนี้ผ่านเหลืออีกคนนึงอีกคนนึง อีกคนนึงร้องได้หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม1 2 3ร้องเลยค่ะเอาเขาไม่ร้องอ่ะคนเนี้ย คนนี้เธอร้องหรือยัง
ยังครับ
โอเคเธอร้องได้เลย1 2 3
ตลอดชีวิตมันนานนับเธอจะทนกับฉันให้ได้หรือเปล่าหากวันหนึ่งบังเอิญมีเรื่องราวจะทำให้เธอเสียใจ
เอาผ่านไปก่อนผ่านไปก่อนเรียงตามลำดับใครมาก่อนพจนีมาก่อนเลยค่ะ รอบนี้เราเตรียมเพลงอะไรมาคะ
ที่รักของคนอื่นค่ะ
ที่รักของคนอื่นเหรอคะ
น้องยังบ่ลืม
อาจจะขำทำไมเนี่ยอยากโดนคัดออกใช่ไหมไม่ผ่านค่ะเราขำห้ามหลุดนะคนต่อมาค่ะร้องได้เลยค่ะ1 2 3
เพราะมีความรักฉันเลยเป็นคนที่อ่อนแอ ต้องพบกับความพ่ายแพ้
ผ่านค่ะคนนี้ผ่านค่ะเป็นคนแรกที่ผ่านนะคะผ่านไปก่อนต้าร้องได้ค่ะหนูชื่ออะไรนะคะ
ชื่อป้องครับ
น้องป้องร้องได้เลยครับ
คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหม
ผ่านค่ะป้องไปเลยค่ะไปเลยค่ะคนนี้หนูชื่ออะไรนะคะ
อยากรู้เพียง ว่าเธอ
ชื่อจูนค่ะ
น้องโจวันนี้มาเพลงอะไรคะ
ดีใจที่ได้รักเธอค่ะ
โอ้โห เสียงหนูใสมากๆเลยเริ่มร้องได้เลยค่ะ
อยากบอกเธอว่ารัก อยากบอกว่าคิดถึงเธอ อยากบอกว่าเธอเป็นคนคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก
ผ่านค่ะโอ้โหเสียงใส
เธอที่
ใสไปได้เลยค่ะโอเคค่ะก็ตอนนี้นะคะเหลือนักร้องเสียงดี4คนจะให้ร้องใหม่ทีละคนแล้วให้คนดูช่วยฟังอันนี้จะเป็นเบอร์1นะคะจะเป็นเบอร์1เดี๋ยวพี่เปิดผลโหวตแป๊บนึงละกันเดี๋ยวเพิ่งนะป้อง1 2 3 4นะคะพี่ส่งผลโหวตไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เตรียมบทเพลงอะไรมาคะวันนี้
ฝนตกไหม
ฝนตกไหม
ครับ
โอเคร้องได้เลยค่ะป้อง
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม
โอเคหนูป้องหนูกลับไปยืนที่เดิมค่ะต่อมาค่ะต้าสุดหล่อร้องเพลงอะไรครับ
กะทันหันครับ
กระทันหันโอเคร้องได้เลยครับ
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร
กลับไปยืนที่เดิมค่ะกลับไปยืนที่เดิมนะคะคนต่อมาหนูชื่ออะไรนะคะ
ครับ
จูนค่ะ
น้องจูนเตรียมบทเพลงอะไรมาคะ
ฝันข้างเดียวค่ะ
ฝันข้างเดียวโอเคเริ่มร้องได้เลยค่ะอันนี้เบอร์3นะคะเบอร์3ร้องได้เลยฮะ
ก็ได้แต่ฝัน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 อยู่ข้างเดียว ได้แต่รัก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 อยู่ข้างในคนเดียวหลงรักเพียงแต่เธอ
หนูกลับไปยืนรอที่เดิมเลยค่ะขอบคุณมากค่ะต่อมาค่ะแก้วมาในบทเพลงอะไรคะสำหรับรอบนี้
ความ สัมพันธ์ที่โคตรจะดีค่ะ
เริ่มร้องได้เลยค่ะ
มันเป็นความสัมพันธ์ที่โคตรจะดีแต่มันเป็นไปไม่ได้ อยากจะเก็บเอาไว้ แม้ ตอนจบจะเจ็บและมีน้ำตา
โอเคตอนนี้ทุกคนเริ่มทยอยโหวตกันมาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ขอเปิดผลโหวตที่ท่านผู้ชมได้โหวตมาเลยนะคะแดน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  สำหรับนักร้องที่เสียงดีที่สุดในวันนี้นั้นก็คือ เบอร์4นั่นเองนะคะน้องเกลนะโหคนโหวตไปทั้งหมดเนี่ย900 กว่าคนค่ะนะคะส่วนอันดับที่2เนี่ยจะเป็นน้องเบอร์2นะคะน้องป้องสุดหล่อนั่นเองนะคะเบอร์3ก็คือเบอร์3นะคะส่วนอันดับ4เนี่ยก็คือจะเป็นเบอร์1ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนักร้องเสียงดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้เข้าประกวดทุกๆคนด้วยนะคะวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ
ฉันยังเป็นแบบนี้
ก็ต้อง
ฉันยังคงคิดถึง เรื่องเก่าๆซึ้งๆฉันไม่เคยจะลืมไป ฉันยังจำอยู่ แม้ว่าเธอไป มันก็ลำบากที่จะลบเธอออกไป แม้ฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็ยังคงเหงา คิดแล้วมันก็เศร้าวันที่เขาเอาเธอไป